เรื่องของผู้การชลบุรีใช่ไหมฮะ แล้วก็รวมถึงชาวแก๊งของเขาเรียกว่ายกก๊วนเลย
ค่ะ
สิบนายตำรวจกับอีกสามพลเรือนที่ตอนนี้สามพลเรือนยังคงหลบหนี ส่วนสิบตำรวจเดินทางพบกับบิ๊กโจ๊กเป็นที่เรียบร้อย ที่เข้าไปให้การแล้วก็ให้ปากคำเมื่อวานนี้ดูภาพนิดนึงฮะตอนที่ช่วงที่จบรายการลุยชนข่าวไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะบิ๊กโจ๊กมีการเชิญตัวพยานปากสำคัญมา
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านเข้ามาให้การฮะเมื่อวานนี้เขามาพร้อมกระเป๋าแล้วก็มาให้การมันมีเงินก้อนหนึ่งจำกันได้ไหมฮะที่ยี่สิบแปดล้านอยู่ในพื้นที่ของเชียงรายตรงนั้นเนี่ยที่เขาลักษณะก็คือเอาเงินไปวางเอาไว้แถวแถวหลังวัดแล้วก็นัดแนะกันเพราะว่าหลังจากที่เป้ถูกจับนี่ภาพเมื่อวานนะฮะเป้ถูกจับคุมตัวไปเสร็จเขาบอกเขาถูกจับที่กรุงเทพถูกโยนไปที่ชลบุรีแล้วอ้างว่ามีการรีดทรัพย์ปรากฏว่าหลังจากเรื่องนี้มันถูกตีแผ่ออกมาบิ๊กโจ๊กไปสาวฮะและนี่เขาบอกนี่คือกระเป๋าที่ใช้ขนเงินยี่สิบกว่าล้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ฮะ ขนเข้ามาที่ไทยจากเมียนมาอ้างว่าเป็นเงินเกี่ยวกับบ่อนการพนันเป็นคำกล่าวอ้างนะฮะ แล้วก็มีการให้การแล้วก็สอบปากคำล่าสุดวันนี้บิ๊กโจ๊กเองก็บอกกับทีมข่าวเราบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดคนก่อเหตุที่เป็นพลเรือนสามคนยังคงหลบหนีอยู่นะฮะ
ค่ะ
สามคนที่ว่าที่หลบหนีเนี่ยตอนนี้คล้ายๆว่ามีการประสานเข้ามาแล้วบิ๊ก
คืออ่ะมีสามคนใช่ไหมในต้นในบอยแล้วก็เมียในบอยถูกไหมคะตามการข่าวเนี่ยบอกว่าต้นเนี่ยหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านคือกัมพูชาต้นพิสิทธิ์ส่วนทางด้านของในบอยวีระเนี่ย กับภรรยาน่าจะหนีไปที่สิงคโปร์เมื่อวานนี้มีการรายงานบอกว่าบอยบอยวีระติดต่อตำรวจมาเพื่อจะขอมอบตัว
อืม บอกจะขอมอบตัวแต่ต่อรองกับบิ๊กโจ๊กว่าขอแบบมีเงื่อนไขเงื่อนไขคือถ้าเขามามอบตัวต้องสัญญานะว่าจะให้ประกัน
คือประกันตัว เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าการมอบตัวในส่วนใหญ่จะประกันตัวใช่ไหมแต่บิ๊กโจ๊กบอกไม่รับข้อเสนอนี้
เออ
ไม่ให้ประกันตัวแน่นอนเขาก็เลยเงียบหายไป
เพราะมีหมายจับไงและบิ๊กโจ๊กยืนยันบอกว่าคุณจะมาต่อรองแบบนี้ไม่ได้เพราะเราก็ทำตามหน้าที่คุณจะไม่มาก็เรื่องของคุณแต่ผมออกหมายแดงไปแล้วดังนั้นจะหนีไปประเทศไหนก็แล้วแต่คุณแต่ถ้าหากอยากจะมอบตัวติดต่อได้ตลอดแต่ไม่รับเงื่อนไขอะไรทั้งนั้น
ค่ะ อืม ใช่
การโอนเงินนะครับนะจำนวนทั้งหมดนะครับไปสู่ บุคคลนะฮะที่รับซื้อขายพระนะครับนะก็ทราบชื่อรายละเอียดหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเชิญตัวมาสอบปากคำนะครับคือในการสอบปากคำในครั้งแรกเนี่ยก็ต้องสอบปากคำในฐานะพยานนะฮะแต่ว่าก็ฝากถึงพยานว่าเมื่อให้การในฐานะพยานแล้วนะครับนะถ้าท่านให้การที่ไม่ตรงต่อความเป็นจริงภายหลังอาจจะมีความผิดฐานให้การเท็จนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนความเชื่อมโยงเนี่ยเหมือนที่ได้เรียนนะครับว่าเรามีความเชื่อมโยงหลายส่วนแล้วแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ครบนะต้องขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
แล้ววันนี้เจ้าหน้าที่ก็มีความเคลื่อนไหวที่สโมสรตำรวจนะฮะมีการเชิญตัวต้อมนครสวรรค์ระบุว่าเป็นเซียนพระน่าจะรู้แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับเงินยี่สิบแปดล้านซึ่งวันนี้เขาเชิญตัวมาสอบปากคำแต่เจ้าตัวเองก็ให้ความเป็นธรรมเขานะเขาบอกเขามาในฐานะพยานและเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแล้วก็เข้าไปให้การบอกรู้จักกันในฐานะเพื่อนเท่านั้นกับแก๊งพลเรือนก็คือในบอย
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ เมื่อสักครู่ที่เราบอกเอาไว้กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจขอรายชื่อหน่อยได้ไหมฮะรายชื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งแต่ผู้การเลยฮะตั้งแต่ผู้การกำพลลงมาจนกระทั่งรวมถึงเจ้าหน้าที่คุณผู้ชมฮะมีหนึ่งคนในนี้ชื่อว่าพันตำรวจโทเสถียรรัชพงษ์ไทย ตำแหน่งเนี่ยก็คืออยู่หมายเลขสองเห็นใช่ไหมฮะ คนเนี้ยล่าสุดเรามีโอกาสได้พูดคุยกับเขาและเขายอมชี้แจงกับเราทั้งหมดเพราะล่าสุดคือเจ้าตัวเนี่ย ตกเป็นหนึ่งในต้องบอกผู้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาถูกไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าทางด้านของทางด้านของพันตำรวจตรีพันตำรวจโทเสถียรเนี่ยเป็นชุดที่อยู่ในส่วนของสปอส
เขาว่าไงบ้างฮะ
ของจังหวัดชลบุรีด้วยนะคือทีมผู้การโดยตรงเนี่ยแหละทั้งๆที่ตัวเองมีตำแหน่งคือรองผู้กำกับสืบสวนสภ.หนองขามของชลบุรีแต่ว่าต้องมาปฏิบัติงานที่สปอส
อืม
ของชลบุรีด้วยคือปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีวันนี้ครั้งแรกที่พันตำรวจโทเสถียรเปิดใจกับทีมข่าวเรายืนยันว่าผมไม่ได้ทำอย่างที่ถูกกล่าวหาพฤติกรรมไม่เกี่ยวข้องกับข้อกล่าวหาเลยไม่ได้กระทำผิดแล้วถามว่าวงจรปิดวันนั้นน่ะเป็นวันที่เข้ามาที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีมีภาพของพันตำรวจโทเสถียรด้วยไหมคะท่านบอกว่ารองเสถียรอยู่ไหมคะท่านบอกว่าจริงๆเนี่ยวันนั้นผมอยู่ในกล้องวงจรปิดนะอะลองไปดูกล้องวงจรปิดวันนั้นเป็นช่วงด้านล่างชั้นหนึ่งที่นำตัวในเป้ขึ้นไปชั้นสองซึ่งเป็นห้องรับรองของผู้บังคับการจังหวัดนั่นแหละค่ะคือมีการชี้แจงบอกว่ารองเสถียรคือคนที่นำตัวในเป้จากกรุงเทพมาชลบุรีด้วยตัวเองนะคะ
อืม อืม
แล้วก็สาเหตุที่มาเพราะอะไรมันเป็นหมายจับจังหวัดศาลของศาลจังหวัดชลบุรีถึงต้องเอามาที่ชลบุรีไงและผมก็ช่วยงานที่สปอสของจังหวัดชลบุรีอันนี้เป็นภาพตอนอันนี้ต้องเป็นภาพตอนเดินเข้าจะมีภาพของรองเสถียรอยู่ด้วยเนี่ยนะคะแล้วก็กล้องวงจรปิดอันนี้ชั้นหนึ่ง
อ๋อ อ่า
ก็คือในต้นมาแล้วใช่ไหมแต่ตอนแรกที่เดินเข้ามาเนี่ยก็คือจะมีรองเสถียรมันจะมีภาพชั้นสองที่เป็นทางเดินเข้าไปที่ห้องรับรองของผู้การจังหวัด
อ่า อืม นี่
ก็ปรากฏว่ามีตำรวจซึ่งก็คือรองเสถียรอยู่ด้วยแล้วก็อยู่ในห้องรับรองด้วยเช่นกันแต่ผมเข้าไปทำเอกสารบันทึกการจับกลุ่มเท่านั้นไม่มีการเรียกรับเงินรีดทรัพย์หนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทกับเป้ผู้ต้องหาแต่อย่างใดและหลังจากผมทำเอกสารเสร็จผมก็กลับบ้านทันทีเพราะฉะนั้นวงจรปิดตัวด้านล่างอะค่ะคุณผู้ชมที่มีภาพนิ่งในเป้ใส่เสื้อยืดสีขาวเดินออกจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนี่ห้าทุ่มนะท่านบอกรองเสถียรบอกไม่อยู่แล้วเพราะกลับไปตั้งแต่ทำเอกสารเสร็จแล้วแล้วก็มีตำรวจหลายนายที่กลับไปก่อนแล้วด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นผมยืนยันความบริสุทธิ์และขอเรียกร้องความเป็นธรรม
แล้ววันนี้เจ้าตัวนะบอกว่าเจ้าตัวเองเปิดใจเลยบอกว่าผมไม่เกี่ยวข้องกับก๊วนตำรวจที่ไปรีดหนึ่งร้อยสี่สิบล้านแล้วก็ไม่รู้เห็นเป็นใจอะไรกับเขาด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นวันนี้บางช่วงวันนี้คุณนฤทธิ์ใช่ไหมฮะนักข่าวของเราบอกว่า
อืม
พันตำรวจโทเสถียรน่ะ สั่นเครือเลยนะเสียงอะ
ร้องไห้เหรอ
คล้ายๆเหมือนจะร้องไห้
ค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้ขอความเป็นธรรมหน่อยผมไปจริงผมคุมตัวจากกรุงเทพไปชลบุรีแต่หลังจากที่ผมสอบปากคำทำเอกสารเสร็จผมกลับก่อนเป้ยังอยู่ที่นี่
อืม
ผมไม่รู้ว่าใครไปรีดทรัพย์เป้ไหมแต่ยืนยันผมไม่ได้รีดทรัพย์
ผมไม่ได้ทำไม่ได้ทำอย่างที่กล่าวหาครับ
ครับ แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ทำครับ
แล้วได้โดนบังคับไหมครับพี่ครับ
ไม่ผมพฤติการผมไม่ได้ทำตามข้อกล่าวหานี้ครับ
อ๋อ แล้วที่ท่านบิ๊กโจ๊กบอกว่ายอมรับหมดแล้ว พี่ พี่ได้ยอมรับไหมครับ หรือว่าก็ปฏิเสธครับ
ผมปฏิเสธครับเพราะผมไม่ได้ทำไม่ได้กระทำความผิดครับ ผมปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้กระทำความผิดตามที่กล่าวหาเลยครับมันก็เป็นมันมันไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ ก็เสียใจครับ
อืม
ยืนยันในความบริสุทธิ์ครับว่าไม่มีส่วนรู้เห็นในการกระทำครับ
อืมส่วนคนอื่น
ครับ
ๆ ก็คือ แล้วพี่ได้ปรากฏในกล้องวงจรปิดไหมครับพี่ครับ
มีครับมีภาพผมครับมีครับ
เออ แล้วพาในเป้เข้าไปที่ห้องรับรองทำไมเหรอครับ
มีการ เป็นการจัดทำนะครับจะมีการจัดทำเอกสารนะครับ ครับ
อ๋อ จะทำเอกสารเฉย ๆ เหรอครับพี่ครับ
ครับใช่ครับ
ไม่แปลว่าในห้องรับรองไม่มีการเรียกรับเงินอะไรด้วยซ้ำ
ผมว่าไม่มีการเรียกครับผม ผมไม่มีส่วนแล้วก็ผมไม่มีส่วนรู้เห็นในการกระทำผมไม่ได้ทำ
นี่ฮะคุณผู้ชมก็ยืนยันบอกเออผมไปผมไปแต่ผมไม่เกี่ยวนะ
อืม
แล้ววันนี้ก็ขอบคุณที่เปิดใจกับเราแต่หลังจากนี้ก็ต้องไปสู้กันเรื่องของคดี อีกนิดเดียวก่อนจะจบคุณผู้ชมฮะมันมีก็คือว่าวันนี้ทีมข่าวเราไปที่ตัวของสำนักงานใช่ไหมฮะกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีก็คือจุดตามกล้องวงจรปิดเปิดภาพจริงขึ้นคู่เลยฮะภาพกล้องวงจรปิดที่เราไปตรวจสอบก็คือชั้นสองใช่ไหมฮะฝั่งซ้ายและเราไปดูซิว่าใช่ไหมของจริงหรือเปล่าเราไปสำรวจตามกล้องวงจรปิดเนี่ยปรากฏว่าจริงไหมฮะ
ใช่ ตรงกันค่ะซึ่งทางซ้ายเนี่ย
นี่
ส่วนแรกเลยนะใหญ่ๆเนี่ยก็คือสปอสของจังหวัดชลบุรีนั่นก็คือศูนย์ที่ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งศูนย์นี้แหละที่บอกว่าในบอยร่วมกับผู้การจัดตั้งขึ้นแล้วก็สั่งการตำรวจได้ทำตามคำกล่าวอ้างนะคะถัดไปเนี่ยไกลๆนู่นด้านซ้ายมือเหมือนกันก็จะเป็นที่ทำงานของสปตรของจังหวัดชลบุรีก็คือห้องประชุมงานตามปกติถัดไปสุดทางเลยสุดทางตรงๆให้คุณผู้ชมเห็นสีน้ำเงินน่ะก็คือห้องของผู้การจังหวัดนะคะแล้วด้านซ้ายก่อนจะถึงห้องของผู้การเนี่ยเป็นห้องรับรองที่ใช้เคลียร์ระหว่างเป้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นแหละนี่เหมือนกันมุมเดียวกันเพราะฉะนั้นยืนยันว่าวงจรปิดที่ได้มาคือสถานที่จริงและเราขออนุญาตเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
อืม อ่ะอันนี้ก็คือเราไปตรวจสอบข้างบนใช่ไหมฮะข้างล่างก็เหมือนข้างบนก็เหมือนแล้วก็ขอบคุณด้วยผู้การคนใหม่ใช่ไหมอนุญาตให้เราขึ้นไปถ่ายข้างบนเพื่อจะได้ดูว่ามันคือสถานที่เดียวกันแต่ไม่ได้บอกนะฮะว่าตำรวจไปรีดทรัพย์ใครหรือเปล่าเป็นขั้นตอนตามกระบวนการ
อืม ใช่ ค่ะ
สั้นๆผบตรบอกว่าที่มีการพูดคุยกันเรื่องที่ว่ามันเป็นยุทธการแซะเก้าอี้ผบตร
อืม
หลังจากที่มีข่าวเรื่องหนึ่งร้อยสี่สิบล้านออกมาวันนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสยืนยันกับเรานะฮะบอกว่าตรวจสอบแล้ว
ค่ะ
ไม่พบหลักฐานใช่ไหมฮะว่ามันเชื่อมโยงเกี่ยวกับยุทธการอะไรที่คุณชูวิทย์ออกมาพูด
อืมใช่ ถ้ามีหลักฐานก็เอามาสิผบตรบอกแบบนี้